เอาเปรี้ยวๆเด้อ เปรี้ยว
อ๋อ
กินข้าวแล้วก็นั่งเบิ่งโทรศัพท์เลย
ไป มันกินผู้ใดกินข้าว
กับตัง
บักขี้คร้าน
ถ้วยใหญ่ๆพี่ กูเฮ็ดที่เที่ยงพี่ จนเบิด
บักขี้คร้าน เมื่อกี้โอ้ เกี่ยวไปคุยมันมองมันหันหน้าหนีตอนออกมาแต่แรก เดี๋ยวมันโดนอีหลี
เกม เจยาพาราจักมาสองจักสองเม็ด ยาพารามาให้ยาจักสองเม็ด
ล้างแล้วไปฟัง
โรค
ลวกอีหยัง
โรคทั้งงอไส้ผมนะครับ นี่ก็กินได้หลาย นี่สุดยอด อืมสุดยอด อืม ทางหวดผักคนนี้
เอาไปเสียบดูก่อน ครับ
คักบ่ กดบ่ได้ไป เพิ่นไปแล้ว
กล้องเรา กินหยัง
ครับ
สมบ่ล่ะ
บ่สมเอาอีกบ่
เนาะ
บ่สมก็มาเอาอีก
บักนาว
อืมอืม
สมบ่
ชมอยู่
ฮะ
ชมอยู่
สมอยู่
อืมพอดี ให้ได้ตั้งแต่
เอาอีหยัง
มันเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นกลาง
ต้องเจ้าซื้อหยังพี่โอ๋
เนาะบ่าวโอ๋ขาเลาะ แม่กูลืมไปว่ากูบ่มัก
ทำไมมาเปลี่ยนหม่องไว้อะ
ผม
เขาแค่น้ำแข็งมันหันดิ อันนี้ยกไว้
อยู่ร้านนั้นมันหนามีต้มยำสีเนาะเอาเดี๋ยวเขาไปกินไหม อืม
นับกับป้าไปอีกก้อนนี้
มึงเอาหยัง
ไป
เอาเล็ก
ไปพุ่นนี่สั่งพิเศษเลย
แม่
ยาเดี๋ยวยังเบาอ่ะเสียดใส่อันยาเลย เดี๋ยวเที่ยงไว้กิน
กดคำคำไปกับหลวงพี่อะกูบอก เคล็ดลับมึง เคล็ดลับ มันบอกว่าให้สั่งเลยมันปะ มึงก็สั่ง ไม่เชื่อ อืมเอาใช้อะไร อยู่ข้างวัดเลยครับเนี่ยข้างวัด
กินมาเสร็จก็รอ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างวัด
เอาหมูขาหมู
อืม แม่ออกไปแล้วแซ่บแซ่บ
อืม
ฮะ
บ่มีคนมากวน
อืม
มาเตรียม
เจมส์ ขอผักนะ ครับ
รู้ครับ ครับ อยู่ไหน ครับครับ
ครับ
เดี๋ยวแยก
เอิ้นยังเหมือนทุกคน เอาอันไหน เอา
อะไร มันตก
แกรวมมาใส่
อันนี้ผมไม่ใช่ผมผมไม่ได้สั่งนะนี่
นี่เด้
กินมัน
มันสิอืดแม่เอาไปหยัง
ข้าวเหนียวอ่ะ
เอาเอาบอก
นี่ไงเรามาให้ไง
ครับขอบคุณครับ
เออกินก๋วยเตี๋ยวเลย
มันก็สิอืดอยู่ตัวน่ะ
ไอ้ตัวนั้นไม่ให้มันหรอก
มึงเอาหยังน้ำตก
มันอิ่มแล้วเนี่ย
น้ำตกยังไม่ได้ใส่หยังได้ยังไม่ได้คั้นได้หยัง
เอา ก็ไปดู
อุดมึงเอาหยัง
น้ำตก
น้ำตกยังไม่ได้ใส่คั้นยังบ่หยังเครียด
น้ำตกเอามาเทเหนียวก็ได้ก็เฮ็ดให้มันก็เย็นเทออก
เอามาเทมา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 
ใส่ให้มัน
จะเส้นซอสก็คนเดียวนะ แม่
นี่ยังกว่า เห็นไหมน้ำตก
เป็นเล็ก
เล็กสิ
เล็ก นี่มันเหมือนพ่อมัน
มันน่ะสิกินก๋วยเตี๋ยวเงินมัน
ของพ่อตรงไหน
มันก็เลยสิอืด
มันไม่ได้เหมือนพ่อมันเลยเออ โอ้ยคือสบายใจชนะหรอกพี่เอ้ยยายาไอ้โหแล้วตังยัง
ยังครับสิ้นเดือนมา
เป็นหนึ่งสามสิบ หมายเลขเท่าไหร่
มาเรียกอัน อันลงท้ายแปดแปด
หมายเลขบัตรประชา หมายเลขประชาชนไหม
แปด
เออสามสิบ ได้ทุกคนนะ ไม่ไม่ที่หมาด่านเนี่ยไม่ได้เลย
เอามาเนี่ยแก พูดหมดเบิ่งให้ดีแล้ว ว่ามันพี่นาพุ่น
เออ ไม่ได้เพราะเรา ที่รัฐบาลไม่กระจอดบ้าง
รู้ก็ได้แต่ตัว
โอ้
บักน้องบักน้องต้นน้ำก็ได้หรอ อ๋อมาเนี่ยแก้ว
ไม่รู้อ่ะ
เรียกเอา
ไม่เคยถามมันแล้วแต่มันนะ
เอามาเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเดิน กูบอกแล้วมึงอย่าไปไล่สด เอ้ถ้าเกิดไปเปิดบ้านไปบ้านถ้าเกิดไปเปิดบ้านนั้นเอาลูกหนูไอ้ป้าป้าป้าดีกว่า ลูกหนูลูกหนูเข้าใจป่ะ
ด้วย
ก๋วยเตี๋ยวของของบักเกียง
เอาเครื่องเกียร์ไงลูกหนูไง ของพ่อมึงอ่ะ บอกพ่อมึง กินหมด ไปซื้อไม้ ซื้อเหล้าปลาซื้อเหล้ามากินบ้านเลย
แซ่บ ขอใส่น้ำซุป
เออแซ่บสุด <laughs> เอาไปเลี้ยงผู้ใดวะเนี่ย
เอาเค็มมัน
เขากิน
เอามาเค็มมัน มาเค็มมันก็ปด
ผมกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวเนี่ย โอ้อุตส่าห์อดข้าวมากินก๋วยเตี๋ยวบ้าน น้ำตาเนี่ยไม่ธรรมดาเลย ดูดิ สมมันหนาวรอด
มันเป็นหยังโอ
เดี๋ยวเปล่าแม่กิน
แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเปิดไม่ทัน
อันกูกินกูบ่เว้าเนี่ยคันเว้ากูสำลักหมด กับใส่เผ็ด
สำลัก
นี่ยังเขาพิษนี่ยังที่เลียอันจอดเลี้ยวเบิ่งบ่กระถอย
ผมจะมาป่นเนี่ย
โอ้ยป่นรถมันมีให้ป่นดอก
ไปดูก่อนว่านี่มีเงินมันจะมีเงินหมื่นเปล่าวะ
หนูว่างก็ไปซื้อข้าวซื้อหมูซื้อไก่ซื้อกุ้ง
ถือว่ามันจะดี ก่อนที่มันจะหมดมันหมดไปเร็วแต่เงิน
แม่น
แต่ไม่ได้แล้ววะเงินหมื่น ใจดี ตอนนี้ก็ไปตามมันบ้าน
ต้มน้ำให้มึงบ่ล่ะวะ
ไม่ผมไม่เอาอยู่แล้วไม่เอาทำไม
มึงว่า
เอาใบมันอันนี้มันนี่
มันไป อะไรนะ
ต้มน้ำให้มึงว่า
มันบ่เอา
ผมไม่เอาไม่เอาทำไมมันจะไปมันจะไปจากกรุงเทพมันจะไปทับ
มันสิไปกรุงเทพอีกอยู่
มันจะไปสอบอยู่เขาไม่ให้มัน มันผมรู้แล้วมันได้แล้วนะ
เอามาเกมไปใส่นี่ก๋วยเตี๋ยวมัน
มึงไว้ปอบมือของมัน
เราไม่ได้ให้มัน จะเราไปเติมให้มันหน่อยนะ ไปสอบกรุงเทพอยู่ ที่สิบสอง ไม่ต้องมาจ่ายเลยนั้น